สวัสดีค่ะ เป็นคลิปที่ สอง นะคะ เรื่อง propensity score match mortality comparison of peritoneal dialysis และ in-center hemodialysis เป็น systematic review และ meta analysis นะคะ คลิปที่แล้วเราพูดถึง introduction แล้วก็ส่วนของ material and methods ไปแล้วนะคะ คลิปถัดมาเนี่ยจะยาวนิดนึงนะคะ เป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับ result นะคะ คือผลของงานวิจัยนะคะ ถ้าเราดูจากข้อมูลที่เรากล่าวไปเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยนะคะเขา search โดยผ่านตัวฐานข้อมูลต่างๆเนี่ยได้ record มาทั้งหมด สองร้อยสิบสี่ record หรือ สองร้อยสิบสี่ citation นะคะ เขาก็จะค่อยๆแยกย่อยลงมาเรื่อยๆนะคะ จนเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัดทิ้งไปบางส่วน แล้วก็เหลือ สามสิบแปด และในที่สุดก็เหลือ สิบเจ็ด นะคะ ถ้าเราดูตาม figure one เนี่ยจะเห็นว่าการลำดับตัวเลขที่ลดลงเรื่อยๆเนี่ยมีเหตุผลดังคำอธิบายที่อยู่ใน figure one นะคะ คราวนี้เนี่ยเราลองมาดูนะคะว่าเขาพบว่าใน สิบเจ็ด citation อันนี้เนี่ยเป็น historical cohort ยี่สิบ อันนะคะ ซึ่งใน cohort อันนึงเนี่ยมีอยู่ลงอยู่ใน สอง study ด้วยนะคะ แล้วก็มีถึง สิบ study นะคะที่เป็น register base นะคะ ซึ่งเป็น multi center อยู่ สาม แล้วก็เป็น single center อยู่ เจ็ด นะคะกระจายกันอยู่หลายทวีปในในโลกนี้เลยนะคะ มีของยุโรปอยู่ สี่ study North America อยู่ สี่ แล้วก็ของเอเชียอยู่ เก้า นะคะ ผู้ป่วยทั้งหมดเป็น Incident อี เอส อาร์ ดี นะคะ ที่เริ่มทำในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึงปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ มีคนอยู่ทั้งหมดประมาณ สี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า คนในทั้ง สิบเจ็ด citation ที่ว่านี้นะคะ แต่ว่าที่เอามาเป็น match cohort กันได้เนี่ยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยแปด คนนะคะทำให้จำนวนดังกล่าวเนี้ยเข้าไปสู่ Final Analysis ค่ะ มาดูตารางที่ หนึ่ง กันนะคะ เป็น Character ของ Study นะคะ อันนี้เขาก็นำเสนอให้ดูทั้ง สิบเจ็ด Study นะคะ คอลัมน์แรกนี่เป็นปีที่ตีพิมพ์นะคะ จะเห็นว่ามีตั้งแต่ปี สองพันสิบ จนถึงปี สองพันสิบแปด นะคะ อันนี้เป็นชื่อผู้ชื่อแรกนะคะ ประเทศที่เป็น Origin ของตัว paper นะคะ ก็จะเห็นอย่างที่บอกไปนะคะ อยู่ในทั้งยุโรป North America แล้วก็ทั้งเอเชียนะคะ cohort เนี่ยมีส่วนที่เป็น Registry Data ด้วย แล้วก็มีส่วนที่เป็น Multi Center หรือว่า Single Center ก็มีนะคะ Study มีทั้งเป็น Retrospective แล้วก็ Prospective นะคะ Start Year เนี่ยที่เก่าที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะคะ แล้วก็ last follow up ที่ล่าสุดจริงๆเนี่ยนะคะ ก็คือปี สองพันสิบห้า เนี่ยนะคะ น่าจะเป็นล่าสุดแล้วนะคะ จำนวนผู้ป่วยนะคะใน HD ที่ match HD patient กับจำนวนผู้ป่วยที่ match PD patient ก็นำเสนอให้อยู่ในตารางเนี่ยนะคะ แล้วก็ analysis ที่ใช้เนี่ยมีทั้งเป็น intention to treat นะคะ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็มี as treated อยู่นะคะ แล้วก็มี special characteristic บ้างนะคะ เช่น เฉพาะเจาะจงว่าเป็นผู้ป่วยที่มี previous history of stroke คนไข้ที่เป็นเบาหวานที่control ได้เป็นต้นนะคะ หรือคนไข้ที่เป็น SLE เป็นต้นนะคะ ก็จะมี characteristic บางอันที่เขา add on เข้ามาในแต่ละ study นะคะคราวนี้มาดู meta analysis นะคะ เราค่อยๆดูกันไปตาม figure สองเนี่ยนะคะ เป็นเป็น forest plot ของ meta analysis ของตัว study ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ที่จะ compare ระหว่าง PD กับ HD โดยที่ HD เป็น in center นะคะ คราวนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัว hazard ratio ของมันเนี่ย ถ้าเราดู overall hazard ratio ของมันเนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก นะคะ แล้วก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ CI อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ถึง หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะคะ แล้วก็ในจริงๆในทั้งหมดนี้เนี่ย มี สิบ study นะคะที่ออกมาว่า PD ไม่ต่างกับ HD นะคะ แล้วก็ สี่ study ที่บอกว่า PD ดีกว่า in center hemo นะคะ แล้วก็ สาม study นะคะที่บอกว่า hemo เนี่ยดีกว่า PD นะคะ คราวนี้เนี่ยตัวทั้งหมดนี้เนี่ยเขาก็ยังเอาไปดูในในในรายละเอียดนะคะ เขามีข้อสังเกตอยู่ว่าเอ่อ center ในแต่ละทวีปเนี่ยมีความแตกต่างกันในผลลัพธ์นะคะ เขาก็เลยพยายามเอามา grouping เป็นกลุ่มแรกนะคะ เป็นกลุ่มของ North America นะคะ ใน North America เนี่ยจะเห็นว่าตัว relative risk ออกมาเนี่ยนะคะ risk ratio ก็ไม่ favor อะไรอันนึงนะคะ เอเชียเนี่ยนะคะก็ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะคะ แล้วก็ยุโรปนะคะก็ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะคะ ก็จะเห็นว่าแต่ละถ้าดูแต่ละทวีปก็มีความแตกต่างกันนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยพอไปคิดอยู่ในตัวของเอ่อ subsequential inferential sensitivity analysis ก็ได้ผลแบบเดียวกันนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันขึ้นกับ country of origin ว่าอยู่ใน region ใดด้วยนะคะดู degree of heterogeneity across cohort เนี่ย I square อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ P อยู่ที่น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะไม่พบว่ามี publication bias นะคะ ตาม เอ กา test นะคะ multivariate regression analysis นะคะพบว่า key factor ที่ทำให้เกิดความแตกต่างดังกล่าวเนี่ยนะคะ ก็คือขึ้นมันจริงๆ มันอยู่ใน supplement data table เอส สอง นะ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้ใน paper หลักเขาไม่ได้เอามาลงนะคะ ตัว key factor เนี่ยก็คือ difference of country of origin นะคะ time period during which cohort เนี่ย recruit นะคะ แล้วก็ study design นะว่าเป็น retrospective หรือว่าเป็น prospective นะคะ ซึ่งทั้ง สาม ประเด็นเนี่ยอธิบายความ vary ของผลเนี่ยได้ถึง เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ออนอกจากสิ่งที่เขาสังเกตเห็นได้ในมุมนี้แล้วเนี่ยอีกอันนึงที่เขาสังเกตได้ก็คือว่าจะเห็นว่ามีการดีขึ้นอย่างมากนะคะของ hazard ratio ของ พี ดี เมื่อเทียบกับ เอช ดี ระหว่างเวลาที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะคะยิ่งเวลาใหม่มากขึ้นเนี่ยตัว พี ดี ก็จะดูเหมือน hazard ratio จะดีขึ้นเมื่อเทียบกับเวลาในอดีตนะคะ จบในการศึกษานี้นะคะ ก็พยายามหาว่ามี modifier factor ที่มามีผลกระทบต่อผลลัพธ์นะคะ ที่เปรียบเทียบระหว่าง พี ดี กับ in-center เอช ดี อะไรนะคะ โดยที่เขาเลือก modifier factor ออกมาเนี่ยสามอันนะคะก็คือเบาหวานอายุนะคะ แล้วก็ dialysis vintage นะคะ จะเห็นว่าในตารางที่สองเนี่ยเขาก็มากางให้ดูนะคะว่า สิบเจ็ด study อันนี้เนี่ยปีที่ตีพิมพ์นะคะ แล้วก็ตัว factor ที่มีผล สาม ประเด็นเหล่านั้นนะไม่ว่าจะเป็นอายุ age group หรือ dialysis vintage เนี่ย paper ไหนที่คอมเมนต์บ้างนะคะ แล้วก็ effect ของ paper ดังกล่าวเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ในตารางในคอลัมน์เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในรายละเอียดเขาก็มาพูดให้ฟังนะคะ แต่ถ้าเรากล่าวโดยสรุปเนี่ยตัว modifier modifier factor ที่เป็นเบาหวานเนี่ยเขาพบว่าในนี้มีพูดถึงอยู่ แปด study นะคะ ใน แปด study เนี่ยคิดเป็น สิบ cohort นะคะ เขาพบว่าตัว cohort สี่ อันนะคะบ่งว่า mortality เนี่ยจะสูงกว่าใน พี ดี นะคะ เมื่อเทียบกับ เอช ดี นะคะ ถ้าเราเป็นเบาหวานนะคะ แล้วก็มี สาม cohort นะคะ ที่เป็น cohort ที่ไม่เป็นเบาหวานเนี่ยนะคะ เขาพบว่าถ้าไม่เป็นเบาหวานเนี่ย พี ดี เนี่ยจะมีอัตราตายที่น้อยกว่า hemo นะคะ แล้วก็จะมีอยู่ สาม study นะคะ ที่พบว่าการเป็นเบาหวานเนี่ยไม่มี non significant effect กับผลลัพธ์อันนี้นะคะ มีอยู่ study หนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่เขาถึงกับเอา glycemic control เข้ามาด้วยนะคะเขาบอกว่าถ้าเรามี better glycemic control เนี่ยจะนำไปสู่ตัว better survival นะคะมาดู figure สามนะคะ figure สามเนี่ยเป็น figure ที่เป็น forest plot ของตัว พี ดี versus เอช ดี mortality นะคะ แต่ว่าแยกออกมาเป็น subgroup ของ modifier factor อันเดียวนะคะ คือเบาหวานนะคะ จะเห็นว่าถ้าเราดูเนี่ยตัว subgroup analysis เนี่ยนะคะ มีอยู่ที่เป็นเบาหวานกับไม่เป็นเบาหวานนี่มีอยู่ หก study นะคะ ถ้าเราดู pool hazard ratio นะคะของ พี ดี versus เอช ดี เนี่ยเป็น หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซี ไอ เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซี ไอ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะคะ ถึง หนึ่งจุดสองหนึ่ง นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนไข้ที่ไม่เป็นเบาหวานเนี่ย จะเห็นว่ามีตัว Pooled Hazard Ratio เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะ แล้วก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซี ไอ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะคะ ถ้าตามข้อมูลอย่างนี้จะกล่าวได้ว่า diabetes เนี่ยไม่มีผลกับ dialysis modality นะคะ หรือมีผลอย่างไม่มีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ modifier factor นะคะ อีก สอง อันนะ อันนี้ไม่มีตารางแล้วก็ไม่มีตัว forest plot อะไรให้ดูนะคะ เขาก็เขียนเป็น explain ทั่วไปเลยนะคะ อันแรกก็คืออายุนะคะ เขาพบว่ามี แปด cohort นะคะที่ mention ถึงเรื่องอายุนะคะ ก็มีอยู่ ห้า cohort นะคะ ที่บอกว่า older patient เนี่ยจะไม่ดีนะคะ คือถ้ายิ่งอายุมากในกลุ่มอายุเยอะเราไปทำ พี ดี เนี่ยจะมีอัตราตายที่สูงนะคะ แล้วก็มีอยู่ สาม cohort ที่พูดคล้ายๆกันเหมือนกันนะคะ ก็คือเอ่อถ้าเป็นคนอายุน้อยกว่าเนี่ยจะดีกว่านะคะ ทีนี้มาดู modifier factor อีกอันหนึ่งที่เขาพูดถึงก็คือ dialysis vintage นะคะเอ่อมี แปด cohort นะคะที่พูดถึงเรื่องนี้นะคะ ห้า cohort เนี่ยกล่าวว่าใน หกถึงสิบสอง เดือนแรกเนี่ยดูไม่ต่างกันนะคะ ระหว่าง พี ดี กับ Hemo นะคะ ถ้าเกิดว่าดูระยะหลังจากนั้นไปเนี่ย ตัวเขาเรียกว่าอะไรเดียเอ่อ พี ดี เนี่ยดูจะไม่ดีถ้าเลยระยะนี้ไปนะคะ แล้วก็แต่มีอยู่หนึ่งอันนะคะ ที่บอกว่าพอเลยระยะแรกไปเนี่ย hemo เนี่ยดูไม่ดีนะคะ มีอยู่หนึ่ง cohort นะคะ ที่กล่าวว่าเออหนึ่ง study ที่กล่าวว่า พี ดี เนี่ยจะดีกว่า ไม่ว่าจะอยู่น้อยกว่า หนึ่ง ปีหรือมากกว่า หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นสอง cohort สุดท้ายสอง cohort สุดท้ายบอกว่า dialysis vintage เนี่ยไม่มีผลต่อส่วนเรื่องส่วนที่เป็นการเกี่ยวข้องกับการอัตราตายของทั้งสองวิธีนะคะจะเห็นว่าส่วนของ result เนี่ยจะมีทั้งส่วนที่เป็นตารางแล้วก็ forest plot นะคะ ก็อยากให้ค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละส่วนนะคะ เพราะว่าเป็นกระบวนการที่ทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นนะคะ ว่าคำอธิบายรายละเอียดของแต่ละ study นะคะ อยู่ในทั้งตารางแล้วก็ใน forest plot ก็จะบ่งให้เห็นถึงตัว hazard ratio นะคะ แล้วก็ของแต่ละ study ด้วยนะคะ แล้วก็ของตัวภาพใหญ่ด้วยนะคะ